หนักนะ ที่ช่วยในการควบคุมน้ำหนักของเราจะมีไฟเบอร์ ทุกคนไปย้อนดูข้างกล่องนะ ถ้ามีกาแฟอยู่อ่ะ ของเราจะมีไฟเบอร์ที่เรียกว่าอินูลิน ซึ่งเป็นฟรุตโตโอลิโกแซคคาไรด์เนี่ยเยอะเยอะที่มาเยอะ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเป็นไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลนะ มีประโยชน์ช่วยในการขับถ่าย เป็นอาหารของแบคทีเรียในลำไส้นะ เป็นอาหารของแบคทีเรียในลำไส้ทำให้ลำไส้เราทำงานได้ดีขึ้น ถูกไหม ค่อนข้างจะวิชาการ <laughs> ทำให้แบคทีเรียในลำไส้เราอะทำงานได้ดีขึ้น ก็ปรับสมดุลได้ดีขึ้น ช่วยให้เรื่องการขับถ่ายของเราด้วย นี่คือคุณประโยชน์ของ นี่คือคุณประโยชน์ของไฟเบอร์ชนิดอินูลินที่เรามีซึ่งเป็นฟรุตโตโอลิโกแซคคาไรด์ ไม่มีพลังงานนะวิซอมคูแอลไม่มีพลังงานนะคะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยทำไมวิซอมคูแอลและใครๆหลายๆคนในนี้กินกาแฟเราแล้วน้ำหนักถึงลด อืมน้ำหนักถึงลดทำไมถึงมีเรื่องของการขับถ่ายดี ไม่ให้พลังงานเนี่ยนี่คือคุณสมบัติของไฟเบอร์อินูลินที่เรามี ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะใช้ไฟเบอร์ตัวนี้ในการคุมน้ำหนัก ปรับสมดุลการขับถ่าย แล้วก็ช่วยเรื่องท้องผูกคนที่มีปัญหาเรื่องโรคริดสีดวงด้วย คนที่มีปัญหาเรื่อง ท้องเสียบ่อยๆ ท้องเสียบ่อยๆนะ ครูบอกกินกาแฟเราก็ช่วยได้ ท้องเสียบ่อยๆเนี่ยอินูลินจะช่วยปรับสมดุลของลำไส้ได้ เป็นอาหารของแบคทีเรียในลำไส้ไง ฉะนั้นลำไส้จะทำงานดีขึ้น อาการท้องเสียที่เกิดจากการติดเชื้อ ก็จะหายไปก็เลยจะดีขึ้นไง นี่คือข้อดีเลย ข้อดีที่สุด ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลจากอาหาร ข้าวหนึ่งจานที่เรากินไปอ่ะ อินูลินของเราช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลได้ ร่างกายเราเลยไม่ คือมันเอาน้ำตาลเข้าไปน้อยลง นี่คือคำตอบของอินูลิน ตัวที่สอง